สภาวัฒนธรรมร่วมส่งเสริมสืบสานและเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่น ภายใต้โครงการมหกรรมวัฒนธรรมอีสาน ยนถิ่นดอกลำดวน ชมสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ สร้างขวัญกำลังใจและรายได้ให้กับชุมชน ศิลปิน และผู้ประกอบการท้องถิ่น กรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมในโครงการมหกรรมวัฒนธรรมอีสาน ยนถิ่นดอกลำดวน ชมสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ เพื่อขับเคลื่อนงานด้านศาสนาศิลปะ และวัฒนธรรมให้เข้าถึงชุมชน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและพื้นที่ใกล้เคียง ผลักดันให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับศิลปิน เครือข่ายทางวัฒนธรรม รวมถึงการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสืบสาน รักษา และต่อยอดงานศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืน โดยมีอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด และเครือข่ายทางวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมงาน ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายประสบเลียงเงิน อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมหกรรมวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งกล่าวว่า สวธ.ขอขอบคุณสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ เครือข่ายวัฒนธรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเครือข่ายทางวัฒนธรรมในพื้นที่ ที่ได้นำเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นมาจัดแสดงเพื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิต ศิลปะและวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดการเรียนรู้โดยการสาธิตเพื่อถ่ายทอดอย่างเป็นรูปธรรม ให้เป็นวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดคุณค่าทางสังคม และส่งเสริมสนับสนุนอนุรักษ์ สืบทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น มิให้สูญหาย เป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมของพื้นที่ มาส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้ยั่งยืน ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีกับเครือข่ายทางวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงาน โดยใช้กิจกรรมทางวัฒนธรรมเป็นสื่อ ก่อให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจ เกิดความรักทำให้ชุมชนเข้มแข็ง และเกิดสำนึกรักท้องถิ่น ด้านนายนพพงศ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดสรรงบประมาณให้กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเพื่อดำเนินโครงการมหกรรมวัฒนธรรมอีสานยนต์ถิ่นดอกลำดวนชมสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ สำหรับขับเคลื่อนงานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมให้เข้าถึงชุมชนและประชาชนในพื้นที่ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้เครือข่ายทางวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเครือข่ายทางวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้มีกิจกรรมร่วมกันมีโอกาสในการทำงานร่วมกันโดยใช้วัฒนธรรมเป็นศูนย์รวมจิตใจก่อให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจเกิดความรักความสามัคคีรวมถึงสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจเสริมฐานรากวัฒนธรรมให้เกิดความเข้มแข็งและพัฒนาต่อยอดอุดหนุนทุนทางวัฒนธรรมต่อไป โดยได้มีการจัดเสวนาเรื่องอีสานซอฟต์พาวเวอร์การยกระดับมรดกทางวัฒนธรรมจากท้องถิ่นสู่สากลเพื่อระดมความคิดเห็นมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้เทคนิคและวิธีการในการนำทุนทางวัฒนธรรมมาเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับผู้ประกอบการผู้จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนในพื้นที่ศิลปินในพื้นที่รวมทั้งประชาชนในชุมชนโดยมีความคาดหวังว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีจากนั้นนายวิทยาวิลารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์การดำเนินโครงการดังกล่าวว่าเพื่อส่งเสริมและรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นสร้างความร่วมแรงร่วมใจและความสามัคคีในชุมชนทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งและเกิดสำนึกรักท้องถิ่นและเพิ่มบทบาทของหน่วยงานทางวัฒนธรรมในพื้นที่ในการเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นและวัฒนธรรมของชาติให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางรวมถึงสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจเสริมฐานรากวัฒนธรรมให้เกิดความเข้มแข็งและพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหน่วยงานราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเครือข่ายทางวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพจิตรภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน